ดึงดึงดึง เอ้ยเตะทำไม
กิน เดี๋ยวด้วย
자꾸 쳐다보면 뭘 말이라도 걸어봐. 속마음을 표현해. I know we're gonna be alright.
สวัสดีครับผมโอปป้าที่จริงใจ ไม่ทำพร้อมกันนะผมมันต้องลมล่าไม่ใส่เอฟเฟกต์ไม่ได้ทำไมพวกเราโอปป้าที่จริงใจ วันนี้นะครับทุกคนผมจะมาทำ คือต้องบอกว่าชีวิตแบบมันทำบุญมาเยอะนะ ใช่ไหม
ทำบาปก็เยอะ
ผมมาทำบุญมาเยอะแต่น้ำหนึ่งทำบาปมาเยอะเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ผมจะพาอาจุมม่าลงกระทะทองแดง
ทำไมอะ วันนี้นัดพาเขาไปอยู่ในกระทะทองแดงคิดว่าจะต้องเจอหลายๆคนอยู่ในนี้เหมือนกัน
คือบางอย่างเลี่ยงไม่ได้เนาะ แบบว่าบางทีอ่ะคนเรามันก็ไม่ได้อยากทำบาปอ่ะแต่มันก็บังเอิญทำบาปนะเราก็เลยว่าต้องมันจำลองไว้ก่อนว่าเกิดเราตกนรกขึ้นมาจริงๆอ่ะ
ตบ เช่นการตบยุงก็ยังไม่รู้แน่ว่าการตบยุงบาปหรือไม่บาป
แต่ทุกวันนี้ฉันไม่ตบยุงละ
ให้คนอื่นตบแทนไง
ใช่ เอาเป็นว่านั่นแหละวันนี้มันผมก็เลยว่าจะจำลองไว้ก่อนนะครับคนถ้าเกิดชีวิตนึงอ่ะสมมติเราตายปุ๊บเราต้องมาตกนรกอ่ะคนเราอ่ะเขาเชื่อว่าถึงแม้เราตกนรกไปอ่ะก็ใช้ชีวิตเหมือนตอนเป็นคนอ่ะแต่แค่อยู่ในนรกก็คือเนี่ย อันนี้คือ กระทะทองแดงที่เราจำลองมาน้ำตอนนี้นะครับเป็นน้ำอุ่นนะครับแต่มันยังอุ่นมากไม่พอนะครับเพราะว่าก็แค่อุ่นๆอ่ะมันไม่ร้อนอ่ะ ใช่ไหมมันยังไม่ร้อน
อืม
เพราะฉะนั้นเรามาทำการจุดไฟกระทะทองแดงเรากัน
เฮ้ย
ไปเลยยมบาล ยมบาล
อ้ากลัว
มึงขีดตรงไหนวะเนี่ย ยังไงกระทะทองแดงอะ เชี่ยเห็นปะ
อะไร
มันติดมันติด ขึ้นน้ำมันแก๊สอันตรายนะทุกคนอย่าทำตามนะ
อะไร
นี่คือถ้าไม่ใช่โอปาชีทำไม่ได้นะบอกเลย อ้าว กระทะทองแดงกู
เรามีคนตัดอยู่พี่
ไฟมา เอาว่าเดี๋ยวเราทำการจุดไฟก่อนนะทุกคนแล้วก็เพราะว่าสระน้ำเราจะได้แบบเป็นน้ำร้อนเดือดๆใช่
เหมือนกระทะทองแดง นี่คือรูป reference
สิ่งที่คิด กับความเป็นจริงของกู มาเราจะต้องทำบาร์บีคิวกินในสระน้ำ เราอยู่ในกระทะทองแดง ร้อนๆก็ต้องมีข้าวกินถูกไหม
ใช่
เขาเรียกว่าใช้ ธรรมชาติเป็นประโยชน์ไหนๆก็ตกนรกละจะต้องอดทนในน้ำร้อนเราจะทำบาร์บีคิวกินกันในน้ำร้อนเลยนะทุกคนเดี๋ยวจะเริ่มทำการจุดเตาไฟนี้เลยเพื่อความร้อนทั้งหมดของกระทะทองแดงเรา
ร้อนเหลือเกิน ร้อน
เป็นไงล่ะ
ฉันเป็นผีในนรกเอง
เป็นไงล่ะ บอกแล้วว่าน้ำมันเดือดจัด เป็นไงเดือดเดือดเลย เดือดไหมล่ะ
พี่มันไม่เจ็บมันไม่เจ็บ
มา อ่าเป็นไงอยู่ในนรกก็กินแบบนรกอ่าข้าวโพดจุมาชอบข้าวโพดใช่ไหม
ใช่
อืม
ในนรกมีข้าวโพดด้วยเหรอ
เอา เราจะมีอะไรก็ได้ที่เราอยากมี
นี่สวรรค์หรือนรก
ก็อยู่ที่ไหนก็ทำให้มันเหมือนเป็นสวรรค์ให้ได้ mindset คนมีความสุข
โคตรตึงเลยเว้ย
มันสุกเร็วมากเลยว่ะ โคตรแจ่มอะเครื่องเนี่ย เตานี้มันสุดยอดครับ นี่หมูหรือเนื้อนะยมบาล ทำไมไม่เอาเนื้อ
แพงอดกินแกไม่ได้อยู่สวรรค์ไงพี่
ขนาดยมบาลยังต้องประหยัดเงินอยู่ระหว่างที่เรารอสุกนะครับเราก็จะเล่นน้ำกระทะทองแดงไปก่อน เออ
แกทำชั่วอะไรมาถึงตกนรก
ฉันทำชั่วอะไรมา
พูดผิดในกรรมเห็นนะ
จะรู้ได้ไง
ก็น่าไงมันฟ้อง
ฮะ
มันดูหืน
ฮะ ผม ได้ทำความผิดมาอย่างหนึ่งเว้ยผมขายโอป้าจุมามีเช็คใช่ป่ะแล้วผมทอนเงินให้เขาผิด เขาให้เงินมาแปดสิบแต่จริงๆโอป้าจะมามีเช็คเราอะโปรตีน plant-based เรานะมันขายเจ็ดสิบเก้าเขาให้มาแปดสิบแต่มันราคาเจ็ดสิบเก้าฉันทอนไปยี่สิบบาท
ก็เลยตกนรกเลยเหรอ
อืม
เพราะว่าบริษัทขาดทุนก็เลยเป็นกรรม
ใช่แล้วแกทำอะไรมา
ไม่รู้ฉันทำความดีมาทั้งชีวิตแต่อยู่ดีก็ตกนรก
เห็นปะ อืมเนี่ย เนี่ยพวกคนคนทำชั่วเยอะจะเป็นอย่างเงี้ยนะคนไม่คิดไม่ออกว่ากูทำอะไรมาบ้างวะแต่ตอนที่เราตุยไปแล้วนะคนก็จะมีแบบเขาเรียกว่าบัญชีหนังหมาที่โรงพยาบาลจะนั่งรอเราที่แท่นบูชาอันนี้คือถ้าเกิดถามพวกตอบไม่ได้ตกนรกเลยเพราะว่าทำมาเยอะจนจำไม่ได้ ทำไมความมันออกมาเยอะจังวะ
ใช่ดิมันรู้สึกมันจะระเบิดไหมพี่ แล้วมันจะไหม้อะไรมันจะระเบิดอะไรไหมอะพี่
โอ้ยสองร้อยองศา
โอ้ป้ากลัว
ตอนนี้ไปไกลมากครับทุกคนดูดิลองเปิดดิ
ว้าว
ไม่ว่ะทำไงดีวะ
ไม่เป็นไรอยู่ในนรกก็ต้องกินไม่ไหม้อย่างเงี้ยแหละ
ดูดำปีเลยนะดำแบบดำปี
อะไรหรอ
นี่ไง ทำทำบาปไปเยอะ
โอ๊ยเจ็บเปล่า
ทำบาปไปเยอะ นี้ น้ำก็เริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆครับ โอ้ยน้ำเดือด
อุ้ยมันเริ่มเดือดแล้วอะทุกคน
โอ้ยเหมือนจากุซี่เลย โคตรแจ่ม แล้วกินเฮ้ย โอ้ยลมพัด
พี่เขาว่ามันไหม้
โอ้โห ดู โคตรลีนบอกเลยรีดน้ำมันออกแบบโคตรเยอะนะครับ จัดเลยกันคำที่หนึ่ง เป็นไง
หอมมาก
อ๋อ
เพราะว่าเขาต้องป่วยวันเนี้ย มันหนาวมากเลย
เฮ้ยอร่อยจริง ทำเป็นเล่นมันหมูแบบว่าบอกเลยว่าลีนมากมันหมูคือแบบเหมือนหมูกรอบไปแล้วอะ
ดีมาก เสียงอะไรวะ
นรกระเบิด เฮ้ยนี่ได้แล้ว
แม่เขาไม่ตกนรกจริงนะเว้ย
อ๋อ
เวลาหนูทำดี
อ๋อเป็นการของนรกที่รู้สึกชีวิตดีจัง น้ำหนึ่งอะขโมยกันได้แล้ว
ข้าวโพดนรก ร้อนปะ ว้ายเอลกินอะไรเนี่ย
ข้าวโพดนรกไง เป็นไง
เฮ้ยได้อยู่นะ
อร่อยไหมได้กินได้เหรอ
มะเร็งตายแล้วตายอีกตายไม่รู้กี่ภพกี่ชาติหรอปะ นรกสบายเหลือเกิน
หยุดกิน คิดว่าอยู่ในนรกจะสบายเหรอ
ว่ามันโกรธอะไรทั้งอย่าง
มันโกรธเมื่อกี้แน่เลย
วาง
วางเหรอ
วางลง
ไม่วาง
แล้วแต่
ทำไมอีกมีอะไร
ในเมื่อมันสบายนะ ต้องมาสุ่ม ยังไม่วางใจ
ส่งอะไรอ่ะ
แล้วแต่โชคชะตา
อ่ะงั้นก่อน ได้อะไร
เกมอะไรเกมนรกเหรอ
ได้วัตถุดิบพิเศษ วัตถุดิบพิเศษคืออะไร
มันจะโชคดีเกินไปแล้ว
เฮ้ยจุ๊บมา
ได้อะไรอ่ะเฮ้ยนรกมีกุ้งมีปลาแซลมอนด้วยเหรอ
ซีฟู้ด
ฉันรู้แล้วบี้เพราะฉันตายแล้วตกนรกเพราะอะไร
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะฉันขี้เกียจเกินไปแล้วจะเดินมาฉันยังขี้เกียจเลย
มันมีบทลงโทษของคนขี้เกียจด้วยเนาะในนรกอ่ะใช่ไหม
มีดำน้ำช่วยชีวิต
เอา เอาเลยเอาไงมึง
ตายแล้วตายเกมนรก
ดูเหมือนจะให้นรกเดียวกัน ได้อะไร
เล่นเกมฟิปขวด
แข่งกันกินสิบนาที
แข่งกันกินสิบนาทีคืออะไรวะ
ยังไงนะถ้าเกิดปิ๊บขวดได้จะได้มากินเรื่อยๆ
ใช่จะให้
มาย่างมากิน
ใช่
จนกว่าอีกคนหนึ่งจะบอกว่าปิ๊บขวดได้มา
คิดได้ ได้
ได้แล้วเหรอเอางั้นแก ย่างแล้วกินเลย มันยากจังวะ
ได้กินแล้ว
น้ำมันเยอะไปใครใส่มาเนี่ย
เย็นอยู่เลย ลงไป อืม
เฮ้ย
กินกุ้งแล้วเมื่อไหร่กุ้งจะสุกอ่ะ
เราไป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 
จะไม่ให้แกกิน
ไม่เอาหรอกกูจะรีบกิน
ไปกิน
ได้กินออก
กัดไปคำเดียว อ๋อ
เฮ้ยคำเดียว
ไง หมดเวลา
กระจอกอย่างนรกอ่านต่อไปจะได้อะไรมาดู หมุนหน้าจากมันนี่ อะไรโดนแลบ ตัว อดกินสิบนาที ไม่ไอ้พวกคุมมึงรีบจะแล้ว โกรธกูแหละวันนี้
ข้าวโพดหวาน
เออหมุน
คืออะไรท่าที่หันมาเนี่ยสีดำชัดๆไม่อยู่แล้ว
ไป
เฮ้ย มันดุจังวะโอ้ยกุ้งหอมมากอ่ะ
ถ้าแต่แกไม่ได้กิน
เฮ้ยมันมันมันจะไหม้แล้วพี่ไปกลับก่อนพวกหมูกับตามาเร็วๆไม่มันเดี๋ยวมันเสียได้กิน
อะไรไม่อ่ะ ไม่ฉันไม่กินอันนั้น ไม่ฉันจะกินแค่กุ้งไม่เอาเดี๋ยวเวลาฉันหมดฉันจะกินกุ้ง
ไม่แกไม่
แกไม่ออกอ่ะ
แกไม่ไปกลับหมูมันเสีย ยังไม่เข้าใจใช่ปะ
แกไม่เข้าใจใช่ปะ ว่าฉันจะกินกุ้ง มือพองมาแล้ว
ได้กินไหมเนี่ยวันเนี้ย น้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนไหม
เดี๋ยว
ไปแกะน้ำจิ้มซีฟู้ดเร็ว
อาชีอย่ามายุ่ง
มันมีน้ำจิ้มซีฟู้ดไม่กินได้ไงเนี่ย
ไม่จะกินอะไรจะแกะกุ้งก่อน
เอา เอาไปเอาถ้วยดิ นู่นไปหยิบถ้วย
เฮ้ยเสียเวลา เสียเวลากินกุ้งเฮ้ยอ่ะ
แทบไม่ต้องล้างจาน ไปตายอดตายอยากมาจากที่ไหนกันครับ
ฉันจะจมน้ำแกช่วยกัน อันนึง
เหลือเวลาอีกสองนาที
โอ้ดิจะสิบนาทีอยู่เนี่ย จะสิบนาทียังไม่ได้กินเลย
ใครลองตัวเองพี่ทำบาปไปเยอะ
แกจมน้ำตายเลย ไม่มีแขน
นะเขาสามสองหนึ่ง ได้กินคนเดียวห้าวิ
เริ่ม ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาเอาออก นี่ไงจะเอาพวกหมูไอ้พวกโลภเห็นไหมบททดสอบนรกไอ้พวกโลภแต่ตกนรกยังโลภอยู่ สมควร
ไม่เป็นไรอ่ะ
อะ
โกรธใครมาเนี่ย
โกรธกุ้งกูจะหมดแล้ว
ไม่ทำไมผมไม่เอาไว้ที่แกออกมาเลย
อ๋อหมดเวลาแล้ว
โอ้โห ไม่บอกพรุ่งนี้เลยเหรอ
มันน่าอยู่อย่างนี้ทั้งชีวิต
มันมันมันโกรธกู
ถ้าอยู่ดีๆอยู่นรกไปอยู่นรกมา
โอ้ย ไอ้เหี้ยขาเนี่ยกินเลยเดี๋ยว
ไม่ได้พี่ต้องไปเป่าก่อนไปเป่าก่อน
เอาอะไร
เอ้ยไม่ใช่
เอาอะไรเป่าอะไรเป่าอะไร
อ่า ไม่ได้เล
เอางี้ดีกว่าเราได้อันไหนอะ
ย
จะดึงไปที่อันที่ใกล้ไอ้ฝั่งที่มันไม่มีว่างสุดโอเคไหม
จัดไป
ไอ้ อะไรหล่นไม่รู้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
บริการย่างให้คนกินสิบนาที แปลว่าฉันต้องย่างให้แกกินสิบนาทีงั้นเหรอใช่ไหม
ใช่แล้วทุกคนคะจะเป็นคนย่างให้เขากินสิบนาทีโคตรดีเลยขอกุ้งค่ะแกะกุ้งให้หน่อย
เขาบอกว่าบริการย่างไม่ใช่บริการแกะ
อ้าว
สมควรตกนรกอีกรอบจริงๆคนอย่างแกเนี่ยนะ ไม่มีทางได้ขึ้นสวรรค์หรอก นี่ไงฉันทำความดีอย่างนั้นก็ได้ขึ้นสวรรค์หรอก
เราช่วยกันดีกว่าย่างหน่อย
กี่นาทีแล้ว
สิบห้านาที
มันผ่านไปนานยัง
มันร้อนมากเลยอ่ะ ย่างเร็วๆครั
โอ้ย
เอาไปย่างล่วงย่างล่วง
เตาไม่ดีเนี่ยเตาไม่ดีโทษปี่โทษกองเหลือเกิน เดี๋ยวคิดบัญชีทีหลัง
โอ้ยอร่อยอ่ะ
เฮ้ย เนี่ยเตามันไม่ได้
ห้า สี่
เฮ้ยไม่ได้กินเลย
สาม สอง
เฮ้ย
หมดเวลา
เอาเพิ่งรู้มีปลาหมึกด้วยเหรอวะ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้พวกคุณไม่แอบใส่ไว้ในสุดเลยวะ
พาเขา
วางแผนไว้ละ แต่ให้กูหาไม่เจอสิ
มีเหลืออะไรบ้างเนี่ยสุ่มน้ำจิ้มห้าคำดื่มน้ำจนกว่าอีกคนจะเคี้ยวหมดฮะดื่มดำแล้ว
ดำ
กินพริกย่างบวกล้างจานทั้งหมดไม่เอาไป ไป มันมันอยู่คาบเกี่ยวเราสองอันนี้อ่ะ
เดี๋ยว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  ขอคำนวณก่อนนะ อันนี้ว่ะใช่ไหมอันนี้มันใกล้กว่าถูกปะ
ใช่
สุ่มน้ำจิ้มห้าคำคืออะไร
สุ่มน้ำจิ้มห้าอย่างแล้วก็กินทั้งหมดห้าคำ
เขาให้แกเป็นคนสุ่มเขาว่าแกน่าจะดวงดี
อุ้ย
นี่
ซอสทัฟเฟิล
เฮ้ยเขาว่าแล้วแกต้องดวงดี
ซอสโคตรพริก
หืม
ซีอิ๊วดำ
หืม
อ่ะนี่เซ ผสมทุกอย่าง
ฮะทำไมแกจับและจับเอง
อ่าจับเองไป
อืม
ซอสบาร์บีคิว
ซอสบาร์บีคิว ไม่น่าให้แกจับเลย
ขอให้โชคดี
ห้าซอสเริ่ม ดึงดึงดึง เอ้ยเตะทำไม
โอ้ เชี่ย
ทรัฟเฟิล บีบเลย
เฮ้ยแต่
กุ้งทรัฟเฟิล
เฮ้ยแต่พี่ก็กินอะไรก็ได้นี่หว่า เอ้ากูก็กินอะไรก็ได้นี่หว่า
เฮ้ย
อะไรอะไร
ทำไมเรากินอะไรก็ได้อะ
เอากินอะไรก็ได้ไม่ได้โดนอะไรนี่เฮียแล้วอ่ะ
อะไรวะ อันนี้สอง เอ๊ะทำยากมากเลยอ่ะเฮ้ยอร่อย เพราะว่าอร่อย อร่อยร้อง
เชื่อแล้วเชื่อแล้ว เชื่อแล้วเชื่อเลย
โคตรพริก
ไฟมันเริ่มไม่ติดแล้ววะ
เผ็ดมากพริกอะไรเนี่ยไม่ทำแซ่บแบบนี้เรา
ไม่ไม่ มันยังลงด้วยโอ้
มาบีคิว มาไปเลย อืม จริง ไอ้อิว กินได้เหรอวะ อิวดำนี่เขาทำไหมเนี่ยนะ
ได้เยอะหน่อยดีน้อยไป มันต้องเป็นสีดำเลย เป็นไง
แย่มากไม่เข้าเลย
ก็ดูไม่นรกเท่าไหร่นะ กระจอกจังวะ เราจะ ทำอะไร
มันเป็นก้าง
เห็นใช่ไหมกล้อง เต็มตานะ
เต็มเต็ม
เชี่ยมาก
นรกก็มีแต่คนแบบนี้แหละ
นะ
ปกติ
อันสุดท้าย
พอแล้ว
ใคร จะโดนกินพริกย่างบวกต้องล้างจานเองทั้งหมด
เขาจะกินพริกย่างเองเขาไม่อยากดำน้ำวันน้ำมันมีทีนตะกล้องดำมากเลยตอนนี้ลงไปแล้ว
สัญญากันก่อนไหม
ว่า
ถ้าสมมติใครได้ดำน้ำอีกคนจะรีบเคี้ยวให้มันเร็วที่สุดเพราะเพราะว่าจานลงไปอีกคนจะเคี้ยวหมด
เออ สัญญา
หนึ่ง สอง เฮ้ยเอาเฮ้ยเหี้ย
นี่แหละความเฟยแท้จริง ฉันจะกินให้เร็วที่สุดตามที่เราสัญญากันไว้เอาดีวันแล้วใช่ไหมพี่
ไหนบอกมาชี้กูหน่อยมึงจะกินอะไรกินอะไรบอกด้วย
ว่าเนี่ย หมูไหม
ไหน
ทำไรอ่ะ
ที่ปิดจมูกไง
กลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
ดูดูไม่ช่วยไงไม่รู้มันดูจะหลุด
แล้วแกจะรู้ได้ไงว่าฉันกินหมดแล้ว
แกสะกิดเรียกฉัน
อ๋อได้สาม สอง หนึ่งดำน้ำกินดินดำน้ำกินดิน
จมูกหายไปแล้วเชี่ยข้างในหนามันเหม็นตีนมากตีนมึงเนี่ย
ของเขาทำอะไรนะกินพริกคนเรามันก็เนาะ พี่โอกินพริกไม่ได้ เขาเป็นโรคกระเพาะ ใจร้ายอ่ะทำไมเป็นคนแบบนี้กันนะ
ค่อยคุ้มหน่อยกูเหนื่อยเนี่ย ไป
แบ่งกันไหม
ถามใครครับ ทำไม เนี่ยคนนี้ว่ายน้ำขี้ตีนสบายเลยเนี่ย
มันก็สนุกดีเหมือนกันนะ ไป กิน กิน เดี๋ยวเลย เดี๋ยวน้ำลายมึงไหลขนาดนี้
อืม
เป็นยังไง
อืม
อร่อยอ่ะ
อร่อย
อร่อยอ่ะ เฮ้ยเชี่ย ไอ้บ้าไอ้
ข้าวที่ไม่น่าดูยา
เหมือนคนแบบเมาเหล้าอ่ะ กูเสียดายชาเขียวแทนเหลือเกิน
ไม่ไหวมันเผ็ดทำไงอ่ะต้องเอาน้ำลายออกใช่ไหม
เออใช่แล้วนี่มา
มีคนดูดูนะทำนี้ไม่ได้หรอกเดี๋ยวเขาจะมันไม่โอเค
ทำไมอ่ะ
มันไม่โอเคมันไม่ดูไม่ดีจะอ้วก
ไม่ดียังไงก็แค่น้ำลาย จะอ้วก
เราต้องไปล้างจานอีกไหมเนี่ย
ใช่ ทำหน้าอย่างงี้ ว้าแผลแกกะจะไม่ไปล้างจานเนี่ยอยู่นรกก็ยังทำตัวเลวกว่าเดิมเดี๋ยวสิลงไปนรกอีก
นี่มันเป็นภาพที่ไม่น่าดู
เดี๋ยวคนตัดเซ็นเซอร์ให้ เซ็นเซอร์ลูกตามานะ
ใจร้ายอ่ะ
ฝากเป็นคลิปด้วยไปละ ขึ้นสวรรค์แล้วนะ กลับโลกมนุษย์ก่อน
คนตัดใส่น้ำลายคนตัดใส่น้ำลายเป็นสายลุงให้หน่อย
จริงไหมเนี่ย
อาจุมารับจบ ต้องมาล้างจานอีก มาทัดไปไหนอ่ะ
เข้าห้องน้ำครับ
อ๋อเอาไป ดำน้ำขี้ตีนไป รีบไปล้าง
ที่ล้างอะไร
ล้างข้าวก่อนไง
อ๋อ
มันคงไม่มาดูเขาแล้วล่ะทุกคนมันคงปล่อยเขาล้างจานอยู่แบบเนี้ย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โอปป้าด้วยแล้วก็ช่วยคอมเมนต์บอกโอปป้าทีนะคะว่าอยากแกล้งอาจุมานะอืมวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย โอปป้า and อาจุมามีเชค มีเชคมีเชคโปรตีน plant-based มีเชคมีเชครสชาติสุดฉ่ำมีเชคมีเชคปรับระบบเผาผลาญมีเชคมีเชคแค่เชคก็สนุก
โอปป้า and อาจุม่ามีเชคเคล็ดลับหุ่นดีของโอปป้าไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้